ครับพบกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับการ ยืดกล้ามเนื้อนะครับ แล้วก็การเตรียมความพร้อมก่อนการออกกำลังกายโดยเฉพาะการวิ่งกันนะครับท่าที่สามของการฝึกท่านี้ก็คือเราจะเรียกว่าเป็น runner start ก็คือการออกสตาร์ทของนักวิ่งนั่นเองนะครับท่านี้เราจะยืนด้วยเท้านำและเท้าตามนะครับ โดยที่ปลายเท้าสองข้างเนี่ยชี้ไปด้านเดียวกันนะฮะ ย่อเข่าที่อยู่ด้านหน้าลงมานะครับ ใช้มือวางนะครับ เพื่อประคองแรงเอาไว้นะครับ จากนั้น นะฮะ ถีบขาขึ้นให้ก้นลอยขึ้นมานะครับ แล้วก็เหยียดเข่าสองข้างให้ตรงนะฮะก็คือหนึ่งสองสาม ค่อยๆยืดขึ้นมาช้าๆนะครับค่อยๆยืดขึ้นมาช้าๆส้นเท้าทั้งสองข้างจะต้องติดอยู่กับพื้นนะครับ ท่านี้นะครับ ขาที่อยู่ด้านหน้าจะรู้สึกตึงมากกว่าปกตินะครับนะฮะเพราะว่ากล้ามเนื้อเนี่ย ข้างที่เป็น ด้านหน้าเนี่ยจะถูกยืดมากกว่าข้างที่อยู่ด้านหลังนะครับค้างไว้ประมาณสิบวินาทีจากนั้นค่อยๆคลายลงมานะฮะอ่ะทีนี้เราก็มาเปลี่ยนสลับข้างกันบ้างนะครับ ค่อยๆยกใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ค่อยๆยกก้นขึ้น แล้ว ดันส้นเท้านะครับของขาที่อยู่ข้างหลังให้เหยียบไปกับพื้นให้ได้นะครับ อย่าลืมว่าเข่าสองข้างนะครับ จะต้องเหยียดตรง นะฮะ ค้างไว้ประมาณสิบวินาที แล้วก็คลาย เราอาจจะทำซ้ำประมาณ ห้าถึงสิบรอบเพื่อที่จะให้ได้ผลของการยืดกล้ามเนื้อให้ได้มากที่สุดนะครับ อย่าลืมว่าถ้าทำท่าไหนนะครับ แล้วเกิดอาการเจ็บหรือผิดมีอาการผิดปกติใดๆก็ตาม ต้องหยุดทำทันทีแล้วปรึกษาแพทย์หรือนักกายภาพบำบัดทันทีนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ